นี่เจ้าหมูหยองนะ จะพาหมูหยองไปหาหมออีกแล้ววันนี้ เขาแบบมีเสียงเวลาเวลาหายใจเงี้ยดัง เหมือนมีเสียงอะไรเงี้ยติด แบบ
Like a scratchy voice.
ติด ในลำคออ่ะ ติดในแบบหลอดลมหรือลำคออะไรเงี้ย เหมือนเรามีแบบเสลดในลำคอเงี้ยแต่ก็เลย อ่า มีอาการเมื่อวานแหละ วันนี้ก็เลยเออโทรไปหาหมอแล้ววันนี้นัดหมอตอนเก้าโมงครึ่งนะ ขับออกมา ดูใบไม้แถวนี้ก็เปลี่ยนสีแล้วนะอุ้ยไม่ให้ออกมาลูกไม่ให้ออกมา ไม่ให้ออกมา ใบไม้เปลี่ยนสีแล้วหาหมอใกล้ๆบ้านนี่แหละ เดี๋ยวเจอกันร้านหมอ เจอกันร้านหมอจ้า
Uh, kiwi.
Durian.
Durian. That's
Durian. Is that fruit? Durian is known as the king of fruits and it's famous for its
King of Fruit.
No, it's like it's like as big as a basketball, and when you cut it open, it smells like death. But people in certain cultures like to eat it, and it tastes good to them. It smells like death.
Look at that, kids.
Yeah.
You learned something today.
not smell like this. See, these people, they, they've never even had it. They've never smelled it, but they keep calling, oh, it smells like death.
What is the name of the fairy tale character
No, it doesn't.
straw?
They smelled it, but they never try. Try. They need to.
Well, babe, they've,
They need to eat it first
yeah, but, yeah, but babe, you understand. They've never even smelled it.
before they make a decision thing.
These people have never even smelled it. They're lucky they even know the word durian.
อืม
Was tangled. Uh, Rapunzel was the what? Rapunzel had the long hair,
ยังมาหาหมอครับ
but was it the one that
ยังมาหาหมอครับ เดี๋ยวไปเจอกันร้านหมอถึงแล้วจ้า
What's the answer?
The answer is Rumpelstiltskin.
Rapunzel.
พอมาถึงคลินิกนะคะ เราก็ต้องโทรเข้าไปหาหมอก่อนนะ ว่าเออมาถึงแล้วจอดตรงไหนอะไรอย่างงี้เขาบอกว่าเอองั้นจอดข้างนอกนะ แล้วก็เออไม่ต้องเข้ามาตรงอ่าหน้าประตูอะไรอย่างงี้เดี๋ยวเขาเขาก็จะมาเปิดอ่าประตูอีกห้องหนึ่งห้องสำหรับตรวจเจ้าหมูหยองอีกห้องหนึ่งตรงเอ่อเปิดประตูข้างให้นะ ให้เข้าไปในห้องนี้แหละ เพราะว่าเขามีอาการคอเคอะๆแคลกๆใช่ไหม เขากลัวว่าเอออาจจะเป็นหวัดเป็นอะไรเป็นโรคติดต่ออะไรเดี๋ยวจะถ้าเข้าไปข้างหน้าประตูจะมีแบบเอ่ออ่าสัตว์เลี้ยงอะไรหลายอย่างที่คนอื่นเขาพามาหาหมอใช่ไหมมันก็อาจจะติดต่อกันได้เขาก็เลยมาเปิดประตูรับตรงอีกด้านข้างเพื่อให้เข้าไปรอห้องนี้นะ แล้วก็ผู้ช่วยเอ่อหมอเขาก็มาเปิดประตูให้แล้วก็เอ่อเช็คประวัติหลังจากนั้นก็ให้รอ พอรอเสร็จเดี๋ยวหมอก็จะหมอประจำของเจ้าหมูหยองนี่แหละ เดี๋ยวเขาจะเข้ามาอ่าเช็คอาการนะ
Now he's purring normal. He did throw up once.
Okay.
Um, but other than that,
I know, little baby.
เสร็จแล้วจ้าสำหรับพาเจ้าหมูหยองมา ให้หมอตรวจดูอาการของเขานะ ก็เดี๋ยวตอนนี้กำลังพากลับบ้านนะ หมอเขาก็ถามแหละว่าเออเขากินอะไรนะ ก็คือเขาก็กินอาหารเปียกกับพ่อเขานะ เจ้าหมูกรอบแล้วก็กินอาหารเม็ด แล้วส่วนมากเขาก็จะเขาจะชิลอ่ะเขาจะเคี้ยวเออใบเศรษฐีขอดทรัพย์มานะคะ แล้วก็เราก็ถามเขาว่าเศรษฐีขอดทรัพย์พลูด่างต้นไผ่กวนอิม แล้วก็ต้นเศรษฐีเรือนนอกเรือนในของเรานั่นแหละ แล้วก็ต้นโป๊ยเซียน เป็นอันตรายต่อเจ้าแมวไหม เขาก็ตรวจเช็คดู เขาก็บอกว่า เออ ไม่ได้เป็นอะไรนะ แล้วก็ดีแล้วแหละที่เกิดอาการอะไรก็พาน้องแมวมาหาหมอนะคะ จะได้ตรวจเช็คดูได้ แต่เขาว่าก็คือเราเพิ่งพาเขามาหมูหยอง หมูหวานมาเมื่อสองอาทิตย์ที่แล้วใช่ไหม เขาก็บอกว่าเออ มันยังสรุปสาเหตุอะไรไม่ได้นะ ก็เออก็ก็ดีแล้วที่พามานะคะสำหรับค่าใช้จ่ายวันนี้นะคะ ก็ เก้าสิบสองจุดห้า เหรียญสำหรับตรวจอาการอย่างเดียวนะคะ ในอเมริกา ขอบคุณที่รับชมค่ะ